ก็คือ ทวินเป็นฝ่ายชนะแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่
ครับ
โอเคครับตอนนี้คือทาง F4 มีอะไร อันนี้หรือเปล่าครับ
ไอโฟนไม่ได้แจ้งไปครับถ้าไอโฟนไม่แจ้งผมไม่แจ้งถ้าไอโฟนแจ้งผมแจ้ง
ไม่มี ไม่มีไม่มีครับไม่มีนะ
อ่าโอเค
โอเคครับ
ไม่มีนะแต่เอ้ยแต่เพิ่งผมมีเรื่องหนึ่งผมมีเรื่องหนึ่ง
นี่เราไม่ได้จะ
อืมอืมอืม
ผมมีเรื่องหนึ่งผมมีเรื่องหนึ่งผมขอเรื่องหนึ่งพอดีว่ามีคนไม่ใส่แท็กอะเข้ามาบัฟในวอลผมอะ
อ่าได้ ไม่เสร็จแท็กเข้ามาปั๊บในวอ
ใช่ใช่ใช่ครับมีคนมาบัฟมา ผมมีโกเลยอยู่
วอ วอไหนครับวอไหน
ในข้างในข้างในข้างใน
วอพวกผมอะวอพวกผม
วอเลขอะไรครับ
วอ433ผมอะครับ
วอ433มันก็ถือว่าแบบได้หรือเปล่า
เขาไม่ได้ใส่แท็กเข้ามาบัฟนะถ้าคนใส่แท็กนี่ผมจะไม่ว่าเลยนะ
ใช่ครับใช่
ถูกไหม
อืมอันนั้นไม่
ถูกไหม
ไม่ได้ใส่แท็กครับ
แน่ใจชื่ออะไรเอ่ย
เดี๋ยวผมส่งให้สภาไปแล้ว
ขอ
อืมตกตก
เดี๋ยวค่อยย้อนดูโกได้ไหมครับ
ตก ตกตรงนี้คือแจ้งอะไรแจ้ง
ก็คือไม่ใช่ครับมันมีคนไม่ใส่แท็กอะมันเข้ามาบัฟอันนี้ผมอันนี้ไม่เกี่ยวกับแก๊ง
อืมอืม
ไม่
ครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับแก๊ง
เรียกว่าแจ้งดีกว่าครับเรี
อันนี้ผมให้สภา ให้สภา
อืมอ่าเรียกว่าบอก
ยกว่าขอ
เขาจัดการอันนี้
อ่า
ให้บอกคนในแก๊งดีกว่าครับว่าอย่างน้อยใส่แท็กมาได้ไหมครับ
อ่าได้ครับได้ได้ ได้ครับได้ได้
โอเคครับไม่มีอะไร
ตกลงไม่มีอะไรแจ้งเนาะอ่าโอเคได้ได้แล้วก็
โอเคไม่มีครับไม่มี
พี่ไม่ต้องพี่
แป๊บนึงแล้วผมก็พูดต่อเลยนะคือคนในแก๊งคุณก็เข้ามาบัฟไดวอลด้วยนะ
F4 F4 ครับสองคนสองคนขออนุญาตขออนุญาตนะ มานี่เลยมานี่เลย
ใครครับคนไหน
นะหลายคนเลยครับผม
พี่เขาตัวแทน
ใช่ครับไอ
หลายคน
เข้าไปครับแต่ไอไม่ได้บัฟเลยไอก็ไม่ได้บูทไมค์นะ
อันนี้เขาขอแค่สอง
เอ่อ
ย้ายออก
คนเลยเปล่า
อีกสองคนออกหน่อยครับอีกสองคนออกหน่อย
ย้ายออก
คือถ้าไม่มีอะไรก็ ไม่ต้องส่งให้สภาเนาะอันนี้คือส่งให้สภาไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับแค่นี้อันนี้แค่ส่งแค่นี้ครับคนไม่ใส่แท็ก
อันนี้สภารับเรื่องนะครับผม
คือ คือถ้าส่ง
ถูกไหมครับสภาผมมาส่งเรื่องเอ้ยผมมาส่งไอ้คนที่ไม่ใส่แท็ก
ไม่ ถ้าส่งไม่ใส่แท็ก ก็คือคุณแจ้งเนาะ
อ่ะครับผม
ก็คือแจ้งใช่ไหมครับ คือบอกทุกอย่างผมแจ้งทุกอย่างเลยนะโอเคไหมคือแจ้งใช่ไหมถามอีกที ถ้าไม่แจ้งคุณก็บอกสภาว่ายกเลิกส่ง
โอเคครับสภายกเลิกไปก็ได้ครับทั้งนั้นโอเคครับโอเคโอเค
โอเคได้ครับผม
โอเคครับ คือตอนนี้เราไม่มีอะไรติดใจกันแล้วเนาะสองแก๊งใช่ไหม
ครับผมครับผมครับผม
โอเคครับสตอ
มีอะไรติดไหมครับไปโฟ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
เอาหัวแดงเข้ามาดีกว่าผมติดกับหัวแดงอ่ะ
หัวแดงอ๋อน้องไม่อยู่แล้วครับน้องออกแล้วครับ
ไม่เมื่อกี้
พอ
ยังอยู่ดิเมื่อกี้
ค่อยไปคุยข้างนอกได้ไหมอะครับ
ไม่ใช่ครับอันนั้นคนละคนครับอันนั้นคนละคนเอาคนละคน
คนละคนเหรอ
คนละคนครับ
หัวแดงหัวแดงผู้หญิงใช่ไหมครับพี่ชาย
อันนั้นมันยาไอครับอันนั้นเขาชื่อยาไอครับไม่ได้ไม่ใช่คนนั้น
อันละ อืมแล้วไปถามเขาหน่อยว่าเขาจบไหมนะ
คนละคนคนละคน
ได้ครับได้เดี๋ยวไปถามน้องให้
ป้าถอดรองเท้าใส่รองเท้าหน่อย
คือกูหน้าแก่ว่างั้น
อืม
เออใช่
โอเค
ผมแม่งหลายสีแล้ว
ผมอยากจะคุยกับคุณคือผมอะไม่ได้ติดแล้วนะแต่ตอนเนี้ยครับคือคุณอ่ะคือคุณจะยืนแลนคุณยืนแลนผมไม่ว่าหรอกแต่คุณอย่าเบ่งแบบว่า เออมาเก็บของทำไมที่นี่อะไรเงี้ยคุณอย่าไปเบ่งใส่คนอื่น
ไม่มีนะครับไม่มีนะ
ไม่ ผมได้ข่าวมาว่าประชาชนเขาพูด
เดี๋ยวเดี๋ยว อันขอพูดนิดนึงครับคือปกตินี่ไม่เคยพูดใส่แบบนี้อยู่แล้วครับแต่แบบ
หลายๆแก๊ง
ไม่รู้ว่าน้องไปพูดตอนไหนเหมือนกันเพราะว่า
ก็คือถ้าก็ไม่รู้นะแต่ถ้าผมได้ข่าวแล้วมีคนส่งข่าวผมก็เรียกคุณต่อเลยนะ
มีคนเล่าต่อๆมาครับ ขอโทษด้วยแล้วกันครับถ้าแบบไปพูดอะไรใส่
ได้ครับได้ อ่ะต่อแล้วสภา
โอเคครับอันนี้เราคุยกันเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม ถอดรองเท้าใส่รองเท้า
โอเค
ไม่ได้ใส่รองเท้ามา
โอเคนั้นทั้งสองแก๊งเราจะรับครูดาวกันไหมเอ่ย
ใช่ครับเรารับ protect ไหม
ฝั่งไอโพรับฝั่งไอโพรับ
รับครับรับรับ
ทวินไม่หลับครับ
ทวินรับ protect ไหมครับโอเคครับโอเค
ไม่หลับครับ
งั้นก็
ถ่ายแล้ว
เอไอโฟหัวขาวครับ
ครับครับ
ผมขออย่างหนึ่งนะอันนี้ถือว่าจบนะคุณให้หัวแดงมาขอโทษหลานผมด้วยเพราะว่าวันนั้นหลานผมขอโทษทั้งที่หลานผมไม่ได้ผิด
ครับผมครับ เฮ้ยไอ้นี่อยู่ปะวะ
อย่า
อ่ะผมไม่ผมขอแค่นั้นถ้าคุณ
ผู้ชายหรือผู้หญิงครับพี่ชาย
อ่ะคุณจะขอโทษไม่ขอโทษไม่ขอโทษผมไม่รู้แต่ผมขอตรงนี้นะผมให้ขอโทษหลานผมคืน อันนี้โอเคไหม
ได้ครับได้ได้ได้
ถ้าคนที่จะไอมา ประกาศเรียกพวกผมก็ได้ครับแล้วมาขอโทษก็ได้
เขาไม่ใช่ชื่อเขาไม่ได้ยาไอครับเขาคนนั้นเขาไม่ได้ยาไอครับ
อ่ะชื่อ
คนที่
อ่ะคนนั้นแหละครับคนนั้นแหละ
ไม่ใช่ฟังผมก่อนหัวแดงไม่ใช่ยาไอครับหัวแดงคนเมื่อกี้นี้คือเขาเพิ่งไปเปลี่ยนหัวมาคู่กับแฟนเขาครับมันไม่ใช่คนนั้นที่ไปบอกว่าให้ขอโทษอ่ะ
อ่า อือฮึ อ่านะแต่ที่แลนเขียวเป็นหัวแดงผมไม่รู้ว่าใครนะนั่นแหละผมขอคนนั้นนะครับ
อ๋อ ป้ามึงอะ
อ่ะ คนนี้แหละครับคือคนนี้เหรอ
ฮะ
ป้ามึงอะ
อยู่ วันนั้นกูไม่อยู่
ใครอยู่วะ
แต่เป็นหัวแดงวันนั้นนะครับ
ก็ยาไอนั่นแหละมีคนเล่าให้กูฟังแล้วยาไอนั่นแหละ
อ่าฮะ
ย้ายอยู่เปล่าย้าย อ้าว
เดี๋ยวเป็นข้างนอกได้ไหมครับข้าง
อยู่ไหมครับถ้าอยู่ ไม่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยให้สภารับรู้ไปแล้วเดี๋ยวจะให้หลามเข้ามา
หน้า อ๋อได้ครับได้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 
ไอ้ไม่อยู่อ่ะไอ้ไปแล้วอ่ะไปดูข้างนอกดิ
ไม่เป็นไรถ้าอยู่แบบไปดูก่อนนะครับไปดูก่อนก็ได้
เออผมไปดูข้างนอกครับดูข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเออ เนี่ยครับใช่คนในทวิตใช่ไหม
ใช่ครับยังไงคนที่อยู่ในไอนี่คนที่อยู่ในทวิตนี่ไง
โอเคมาแล้วครับเรียกอันนั้นเรียกหลานคุณมาได้ไหม
น
ได้ครับได้ไอวินเรียกมาดิ
เอาเข้ามาได้ครับ
พูดประมาณว่า
พี่ให้เขา ให้ผู้หญิงผมสีแดงเข้ามาหน่อย
ครับครับครับ
ครับอยู่ป้าป้าครับอยู่ว่าไง
มิกกี้ ขอโทษดิน้อง
ไม่เมื่อกี้ทอมมี่บอกกูอะไรนะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมีแล้วเขาบอกกูเงี้ย
ผมไม่รู้ใช่ไหม
ไม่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 
ฟังก่อน
มาเลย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 
จบแล้วจบแล้วนะคือจบ นะครับว่า ผมมาอยู่ที่ไหนไม่รู้แต่ข้างหลังผมก็คือทวินอันนี้เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
คือตอนนั้นนะครับคุยกับ F4 ผมมารู้จัก F4 หัวเหลืองคนหนึ่งคือเป็นเหมือนเป็นลุงเป็นหลานเลยสนิทมากก็คือผมบอกแกผมเสมอว่า F4 เพื่อนกัน
ยังจ้ะ
แต่วันนั้นน่ะหัวแดงอ่ะมาบอกให้หลานผมไม่รู้จักเหรอว่าไอ้ไม่รู้เหรอว่า F4 คุมแลนเขียว แล้วก็บอกให้ขอโทษ
ไม่ครับ อ่ะ
ไม่อะ
อธิบายนะ
อืม
คือตอนนั้นพี่บอกว่าคือรถมันจอดไว้เฉยๆมันไม่ผิดครับถูกต้องไหมไอ้ก็เลยบอกว่าคือตรงเนี้ยไอ้โฟมันยืนอยู่คือมันก็ยืนอยู่เฉยๆแล้วพี่อะจอดรถขวางไว้ตรงกลางไอ้ก็เลยบอกว่าแล้วไม่รู้หรอว่ามันมีคนยืนอยู่คือที่ไอ้ต้องการจะสื่อคือไอ้หมายถึงว่าเราไม่รู้หรอครับว่ามันมีคนยืนอยู่เพราะว่าหลานพี่อะเอารถจอดไว้ตรงกลางใช่ไหมแล้วมันเป็นทางสำหรับขับรถ
เดี๋ยว
อือฮึ
คือถ้ามันไม่ชนคนตายอะถ้ามันไม่ชนคนตายอะไรอะไอ้จะ
นะท้ายมันโผล่มาแค่นิดเดียวเองนะ ท้ายมันโผล่มาแค่นิดเดียวเองนะ
ไม่เป็นไรจบ
ไม่ว่าอะไรเลยครับ
กูขอโทษผมน้องขอโทษหลานผมกลับครับการคือจบครับ
ไม่ก็ขอโทษก็แค่นั้นก็จบแล้วอย่าไอ
ไอ้ขอโทษไปไอ้ขอโทษไป
โอเคครับขอโทษครับ
โอเคครับจบนะ จบไปครับ
ครับ
แดง
ขอโทษแทนน้องๆด้วยนะครับ
โอเคโพแดงกับมิกออกไปเลยเราผมคุยกับเขาสองคนต่อ อ่ะสภาจบแล้วครับ
โอเคนั้นเรื่องนี้เดี๋ยว สภาประกาศจบแล้วประกาศ cooldown ของทั้งสองฝ่ายให้นะครับ
ได้ครับได้
โอเคเราไม่มีใจกันแล้วเนาะคุยเรียบร้อยแล้ว
ไม่มี
ได้ผมจบแล้ว
โอเคนั่นเดี๋ยวส่วนสินเดิมพันเดี๋ยวทางสภาจะให้
ได้ครับ
ทางทวิน
ให้ผมเลยได้
โอเคนั้น
ทวินไม่รับ protect เนาะ
ใช่ครับไม่รับ protect ครับ
ฝั่ง F4 รับ protect นะครับ
รับครับรับ
โอเคครับ
โอเคครับผม
ก็ story
โอเค
เป็นอันสิ้นสุดนะครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
วินบอกให้ข้างนอกขอบคุณพวกเขาด้วยตามปกติไปดี
โอเคครับเฮีย
ขอบคุณครับพี่ชายค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกมากครับของแก๊ง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สภาเปิดประตูให้หน่อยครับสภา
ๆเรียบร้อยแล้วผมเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
กูขอบคุณใครนี่
เฮียพี่เลไปอย่างไวเลยสัตว์เร็วนะพี่เลเนาะเฮีย
ตัวผมด้วย4 ล้านเท่าไหร่4 6 5 ล้านดิทั้งหมด
ล้านใช่เป็นสองแก๊งรวมกันเป็น5 ล้าน
โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับผม
โอเค
ครับผมทางสภาทำงานไม่เรียบร้อย
เปล่า
ไหนขออภัยด้วยนะครับ
ได้ครับโอเคครับ
ครับ
โอเคครับเรื่องไอ้สภานัดเรื่องที่นั่นแหละที่มาบอกน้องผมว่าแปดไฟไม่จบพยายามคุยกันหน่อยนะ
อันนี้เข้าใจครับ เดี๋ยวอันนี้สภาอันนี้สภาแจ้งให้เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคเพราะผมเข้ามาปุ๊บน้องผมบอกอ้าว บอสแล้วบอสบอกว่าแปดไฟจบอะไรเงี้ยผมจะได้บอกอะไรเงี้ยมันงงกันไง
อ๋อ
ฮัลโหลโค้ด
สภา
โค้ด
แล้วครับ
โค้ดอยู่ไหนอะ
อยู่
ใต้สะพานพี่กำลังจะลงไปแล้ว
เฮ้ยโค้ดมารับพี่ก่อนดิพี่อยู่พาวอ่ะ
ไม่ได้มันมี story ว่า
พี่อยู่หน้าสภาน้อง
อันนี้เราร่วมรวยสั่งวันนี้ได้ปะ
ไม่ได้ดิมันหมดเขตไปแล้วอ่ะ
โอ้โหโอเคโอเค
ต้องมาบอกเราต้องมาบอกก่อนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอเคโอเค สีแดงไม่ตอบเปล่าอ๋อหยอก
ผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ